สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวสูงวัยใจมักม่วนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรา มาเก็บมะนาวนะคะ อันนี้เป็นต้นเดียวที่ยังเหลืออยู่ในร่องนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นจะมีอยู่อีก สามสี่ ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บกัน มันดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า มันเป็นพันธุ์ที่ เม็ดค่อนข้างเยอะ แต่ว่าน้ำ น้ำดีน้ำเยอะนะคะ แล้วก็ดกมากๆเลยค่ะ มาดูกันว่าเราจะได้สักกี่ใบที่ต้นนี้นะคะ มะนาว ที่ตลาดนะคะ ตกอยู่ประมาณห้าใบยี่สิบ หรือบางอันก็สี่ใบยี่สิบแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาดของมะนาวนะคะ ถือว่าค่อนข้างแพงนะคะ ซึ่งในฤดูฝนอย่างเงี้ยมะนาวจริงๆอ่ะถ้ามันล้นตลาดมันจะถูกกว่านี้นะคะ แต่เท่าที่ไปจ่ายตลาดเมื่อเมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ยยังซื้อมะนาวอยู่ที่ใบละประมาณห้าบาทอยู่เลยค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะนั้นเรามีต้นเองที่บ้านนะคะลืม <laughs> วันนี้เลยเข้ามาเก็บหน่อยนะคะ ดูก็ดูมีร่วงไปหลายใบแล้วนะคะ น่าจะได้สักเกือบ สิบยี่สิบ ใบอยู่เฉพาะแค่ต้นนี้นะคะ ก็ทำกินได้ สองสาม มื้ออยู่นะคะ มาเก็บมะนาวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไซส์ที่แบบ ทำกินได้แล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำแล้วนะคะ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ นะคะ นี่ ค่ะ มันจะแอบแอบหลบๆอยู่บางทีนะคะ คือถ้าอ่อนไปมันก็จะน้ำยังไม่เยอะแล้วก็คมนะคะ อย่างนี้โอเคละนะคะ มันจะใสๆหน่อยนะคะ บางทีเผลอแป๊บเดียวนะคะ ไม่ได้มาดูมันก็จะร่วงทิ้งไปแล้วนะคะ ร่วงตกพื้นไป นะคะ เดี๋ยวเอา น่าจะได้อยู่ค่ะ พอได้ค่ะ แล้วก็เห็นแวบๆโอเค นี่ ค่ะแล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กินได้หลายวัน เดี๋ยวจะปาดให้ดูว่าน้ำเยอะไหมนะ ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ สำหรับ วันนี้ นะคะ ต้นเดียวนะคะเนี่ยจริงๆมันยังมีได้อีกอยู่ แต่เดี๋ยวให้มันโตกว่านี้หน่อยก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันเนาะ ไปอันนี้คือสำหรับต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูอีกสามต้นนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะทำกินได้นานนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องรีบกินนะคะมะนาวไม่ได้เสียง่ายๆ ถ้าใส่ตู้เย็นไว้เนาะไปเก็บต้นอื่นกันค่ะ น้ำเยอะมากเลย อู้ อุ้ย กระเด็นกระดอนนะ เปรี้ยวปากเนาะ อีกสี่ห้าต้นนะคะ ที่เป็นแป้นพิจิตรเหมือนกันกับต้นเมื่อกี้ที่เราเก็บตอนแรกนะคะ เป็นพันธุ์ที่ทนมากเลยค่ะ เพียงแต่ว่า ข้อเสียของแป้นพิจิตรคือเมล็ดมันเยอะ นะคะ ใบใหญ่จริงเม็ดมันเยอะ แต่ถ้าในหน้านี้นะคะ ไม่สนนะคะว่าเม็ดเยอะเม็ดน้อยนะคะให้มีมะนาวกินนะคะ แล้วก็ไม่ต้องซื้อมากก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีลูกนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ง เขาเรียกว่าเหมือนแต่งกิ่งมันไปตอนที่เราเก็บหญ้านะคะแล้วตอนนี้หญ้าขึ้นมาอีกแล้วนะคะ พอฝนมาหญ้าก็มาอีกแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก็คงจะไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ คงจะปล่อยอีกรอบนึงนะคะ แต่เดี๋ยวจะให้คุณสามีเขาฉีดยาไว้เรื่อยๆแล้วกัน ฉีดยาหญ้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังรองานอยู่นะคะ ที่กทมนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไม่ได้ แต่ว่าก็มีคุยกันไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้มากเท่าเดิม แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำก็ คิดว่าน่าจะ รอเริ่มงานประมาณต้นเดือนสิงหานี้นะคะ รออยู่ พอมีนะคะ พอมี นี่นะคะอันนี้ได้ นี่ใบใหญ่อยู่ อย่างนี้คือแก่แล้วนะ ค่ะไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใบคือยังมีเล็กๆอะเยอะ นะคะเล็กๆก็เยอะแต่ยังไม่แก่ นะเพราะว่าเราเพิ่งตัดแต่งกิ่งไป ตอนที่มาเก็บหญ้าถางหญ้าตรงป่านี้นะคะ มีแต่ลูกเล็กๆนะคะนี่นี่ใบ นี่ลูกเล็กๆคือยังไม่โตยังไม่ยังไม่แก่เต็มที่พอที่จะเอาไปทำกินได้ เห็นไหม มีประปรายนะคะ ก็ถือว่าโอเค ดูกิ่งสีสวยมากเลยนะตอนเนาะ ตอนนี้ตอนไปก็ จะไม่มีคนดูแลแล้วนะคะ ก็คงปล่อยไปตามนี้ อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีแต่ใบ <laughs> ไม่มีเลยสักลูกนะคะ ต้นนี้ไม่มีเลยแต่สวย สวยมาก หน้าตอนกิ่ง หน้าตอนกิ่ง เสียดายตอนที่เราปลูกมะนาวช่วงนั้นนะคะเราไม่ ยังไม่ได้ทำเพจนะคะไม่ได้ ไม่ได้ทำเพจไม่ได้ลงคลิปพวกเกี่ยวกับมะนาวที่เราปลูกตอนนั้นนะคะ มีแต่ภาพถ่ายเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เป็นพิจิตรนะคะ สรุปว่ามาฝั่งนี้ได้แค่หนึ่งใบ สี่ห้าต้นแต่ได้แค่หนึ่งใบ ก็ถือว่าพามาเที่ยวสวนก็แล้วกันเนาะเอานี่เจออีกใบหนึ่ง ใช้ได้ อันนี้โอเคค่ะ โอเค ฝั่งนี้ได้สองนะคะไม่ค่อยสวยแต่ว่ามีน้ำแน่นอนนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเก็บแก้วมังกรกันต่อฝั่งนู้น ค่ะแก้วมังกรจะอยู่ร่องแรกนี้นะคะ เก็บมะนาวไปแล้วนะคะเราก็จะมาเก็บแก้วมังกรกันต่อค่ะมีแดงหลายใบเลยนะคะแต่เราจะเอาใบที่ แดงมากๆแล้วนะคะคือดูจากตรงนี้ตรงมันที่แห้งๆนี่คือถือว่าใช้ได้เลยนะคะถ้าเพิ่งแห้งใหม่ๆแบบยังไม่กรอบเนี่ยยังไม่แก่พอนะคะดูไอ้นี่เป็นหลัก <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะดูตรงนี้เป็นหลักเหมือนกันนะคะนี่ก็คือแกะได้ทีแล้วนะคะจริงๆอ่ะเราจะบิดเองก็ได้นะคะแต่วันนี้มีดกรรไกรตัดอ่ะไม่รู้หาหาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหนนะคะเอาเลยเอามีดเล็กๆมาตัดแทนนะคะ น่ากินมาก ใบแรก ดูความสวยของมันดิ <laughs> สีสวยมาก ก็เดี๋ยวมาเอาใบนี้อีกเนาะนี่ก็ได้แล้วนะคะ เก็บจากทีนี้ย้อยของมัน มีย้อยของมันนะคะ ไม่รู้กรรไกรหายไปไหนนะก็เลยเอามีด เล็กๆมาเฉือนเอา จริงๆมันบิดเลยก็ได้แหละแต่มันจะไม่สวย มีความสวยด้วย นี่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปสักสี่ห้าใบนะคะจะได้ไม่เยอะเกินไป ฝั่งนี้มีอีกนะคะ เอาห้าใบพอนะ กินคนเดียว คุณลูกไม่กิน คุณสามีไม่กิน สามีไม่กิน มีแต่เรากินนะคะ แล้วดูที่ยังเป็น เนี่ย เป็นตุ่ม เป็นดอกที่กำลังจะขึ้นมานี้ อีกเยอะมากเลยค่ะ มันจะเป็นรุ่นๆนะ เวลาที่มันขึ้นมา มันก็จะเป็น เป็นเหมือนเป็น เป็นเซตๆของเขานะคะ ว่ารอบนี้มีกี่ เอ่อ ใบกี่ใบอะไรเงี้ย มันก็จะมาเป็นช่วงๆนะคะ ไม่ได้มีกินตลอดฤดูนะคะ มีแอบด้วย อันนี้อีกใบนะ คือแบบมันแอบเยอะมากเลย มดแดงก็เยอะนะคะ ถ้าแบบร่มๆนะ ต้องให้แดดๆมดแดงไม่ค่อยมี อืม พอละนะคะ สีสวยมากเลย สีสวยสุดๆเลย พอแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ได้หกใบ ก็ยังมีอีกแดงอีกเยอะเลยนะคะ กงกินไม่ทัน เอาจริงๆคือกงกินไม่ทัน เพราะว่า คุณลูกคุณสามีไม่กินนะคะ มันก็ไม่ได้เยอะพอที่จะขายด้วยนะคะ ถ้าขายจากต้นจากสวนเราประมาณนี้ก็โลละยี่สิบห้าบาทนะคะ มันไม่ได้มีมากแบบถึงสองโลสามโลนะคะ มันเป็นรุ่นๆของเขานะคะ มันก็ไม่ได้เยอะ อย่างที่เราบอกแล้วต้นตอนนี้คือมันโทรมมาก เราไม่ได้ เราไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรเลยนะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติมากๆเลย ก็กินแบบสบายใจนะคะ ไม่มีสารเคมีแน่นอน อ่ะมาลองดู เข้าปาดยังไงแก้วมังกรอ่ะปาดแบบนี้ก็ได้ ปาดตามใจฉันนี่นะ โอ้ไหนน่ากินไหมน่ากินไหม อ่ะจัดการเลยนะคะ อืม บอกตรงว่า หวาน เป็นคนที่ไม่เคยกินแก้วมังกรมาก่อน เพื่อนๆบอกตรงเลยคือ มากินเอาตอนที่ต้นที่บ้านตัวเองอะตอนมาปลูกตอนแรกอะจำไม่ได้เหมือนกันว่าใครเป็นคนเอามาปลูกนะคะ ตรงเสาไฟฟ้าตอนนี้มันมีลูกสองสามใบอย่างเงี้ยเราก็เก็บมากินเฮ้ยมันหวานดี เราก็เลยเริ่มขยายพันธุ์ ได้อย่างที่เห็นนะคะจำนวนนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นอะมีติดอยู่เหลือแค่สองสามหลุมนะคะ ประมาณนี้ที่เหลือคือตายหมด <laughs> ไอ้ที่เหลือตรงนี้ก็คืออยู่แบบสภาพก็ค่อนข้างโทรมแล้วนะคะ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย หวาน หวานจริงๆ ถ้าคนที่เคยกินอ่ะ จะรู้ว่านี่ไม่ได้หมู ถ้าใครชอบกินแก้วมังกร แวะมา <laughs> แวะมา อ๋อ อร่อย เป็นยาเป็นเป็นสมุนไพรด้วยนะคะแก้วมังกรกินแล้วดีต่อสุขภาพด้วยค่ะกินไปเถอะ ที่เหลือบนต้นอีกอยู่ประมาณสักหกเจ็ดแปด แปดใบนะคะก็เดี๋ยวถ้ากินเซตนี้หมดแล้วค่อยมาตัดเพิ่มนะคะเพราะว่าถ้าใส่ตู้เย็นนานๆเดี๋ยวมันอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะคะสำหรับแก้วมังกรนะแล้วแต่คนชอบแหละบางคนก็ชอบแช่เย็นๆไว้นานๆหลายๆวันแล้วค่อยกินอย่างเงี้ยเหมือนให้มันลืมต้นนะคะแต่นี่คือ คือบอกได้เลยว่าไม่ลืมต้นนะคะแต่ถ้าเราเก็บที่มันแบบได้ที่แล้วอ่ะมันก็จะมีความหวานอยู่ในตัวแล้วนะคะ นี่คือแก้วมังกรที่บ้านเรานะคะประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวยมากเลยอะ